แอบตรงมาอย่างเดียวหรอก ตรงมาอย่างเดียวก็ต้องเที่ยว
สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ เมื่อกี้ผมขึ้นไปกับรถอัดฟางแล้วครับ รอบหนึ่ง โอ้ไกลมากครับพี่น้อง นี่อยู่ประมาณ10 ไร่นะ อย่างนี้รถอัดฟางตีนนะครับอย่างนี้ชอบเลยครับ โอ้ ฟางหนาครับ เป็น ฟางนาปรังนะครับ ช่างอุบอกว่าอัด ถึง ค่ำเลยนะครับ โอ้ พอดีผมก็ไม่ได้เอาบูทมาด้วยครับพี่น้อง ก็ไม่ได้ลงไปถ่ายในนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในคันนานะครับ เป็นอาชีพ ที่รายได้ดีครับ นี่ครับรถอัดฟางตีนตะขาบนะครับ อู่ช่างอุชุมพลบุรี นู่นครับ ผมจะซูมให้ดูครับ โอ้ คันนี้อยู่ที่1,100,000ครับ ดูนี่อัด ก้อนละ20นะครับก้อนละ20พร้อมไปส่ง ปากทางเลยครับ นี่ฮะ ตรงถนนเลย รายได้ดีครับ เป็นอาชีพที่ คนมองข้ามนะครับ วันหนึ่งนี่ได้800 ก้อน200 800 ก้อน1,000 ก้อนนี่ก็อยู่ได้แล้วครับ ก็ลองคูณดูนะครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับ คันนี้เติมน้ำมัน 1,000 ก็ทั้งวันแล้วครับ เป็นอาชีพหนึ่งครับที่คนชอบมองข้ามนะครับว่า ซื้อรถ นั่งร้านแลกกับเงินบาทนะครับ คุณก็ลองคิดดูครับว่า วันหนึ่งถ้าได้ 1,000 ก้อนนะครับ ตกเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ก้อนละ20นะครับ นาปรัง นี่ครับ ฟางหนาครับ เมื่อกี้ผมก็ขึ้นไปถ่ายกับ รถแล้วครับ อู้ เร็วมากครับคันนี้ ใช้ปั๊ม5ตัวครับ อู่ช่างอุชุมพลบุรี ท่านใดที่สนใจนะครับก็ สอบถามได้นะครับ หรือ Facebook ของ อู่ช่างอุนะครับ อุการช่างนะครับชุมพลบุรี ฟางหนาครับ อย่างนี้ชอบเลยครับ นี่ฮะ หนึ่งนาหนึ่งก็อยู่ประมาณ ได้อยู่นะครับ เกือบ10 ไร่ประมาณนี้นะครับ ใหญ่มากครับ ของผมก็จะเป็นรถไถนะครับรถไถ ลากกับเครื่องแมสซี่124เหมือนกันนะครับ แต่ก็อยากได้ แบบนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเวลาเจอ น้ำ ก็ไปได้ครับนี่ แต่ถ้าเป็นรถไถนะครับรถไถ ตัวลากรถไถก็เกมเลยครับ ต้องรอครับ ถ้าอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ เกือบจะเดือนหนึ่งครับจะได้อัดก็ หมดพอดี วัวควายก็ เดินมาก็เหยียบ ฟางก็ จมลงน้ำหมดเลย สวยครับคันนี้ ออกแบบได้สวยมากครับ ช่างอุ๊ออกแบบกับลูกชายนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ค่อยฟางไม่ค่อยย้อนกลับนะครับกินเต็มเลย โอ้ พนักงานก็3 คนลูกชาย2 คน เนี่ย คันนี้น่าจะเป็น HO7D หรือเปล่าครับ195ตัวเดิน10ครับ เอาเล็งแล้วครับ โอ้ ช่างอูบอกว่าอัดถึง1 ทุ่มเลยนะครับ ถ้าอัดถึง1 ทุ่มอย่างนี้เราต้องคลายตู้ออกนะครับ คลายตู้อัด นี่ก็ประมาณเกือบจะ6 โมงแล้วครับ6 โมงกว่าแล้ว ก็ท่านใดครับที่สนใจนะครับรถอัดฟางตีนตะขาบนะครับติดต่อ ช่างอุได้เลยครับชุมพลบุรี หรือ Facebook ก็คือ อูอุการช่างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะเดินผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับก็ นี่ก็ประมาณ6 โมงกว่าแล้ว โอเคครับ ยังไงเราก็ดูอีกสัก หนึ่งรอบแล้วกัน เต็มพอดีครับ เดี๋ยวจะเอาฟางลงก่อน เอาอัดไปเลย ข้างๆก็ วางฟางได้แถวละ3 15 ก้อนครับ ข้างละ15 ก้อนนะ ข้างหลังก็อยู่ประมาณ6 ก้อน7 ก้อนนะครับข้างบนก็อยู่ที่6 ก้อนประมาณนี้นะครับ ไป พอดีเลยครับผมก็จะเดินทางกลับบ้านพอดี โอ้ เรียบร้อยครับ นี่ อ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็10 นาทีกว่าแล้ว ผมขออนุญาตกลับบ้านแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ